ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ IoT Sensor ตัวใหม่นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันในการวัดอุณหภูมิความชื้น วัดความชื้นในดิน แล้วก็วัดอุณหภูมิอากาศ หรือเราจะวัดอุณหภูมิในดินก็ได้นะครับ จากนั้นตัวนี้ก็จะมีเพิ่มตัววัดค่า Lux นะครับ วัดค่าแสงขึ้นมานะครับ เป็น สาม ค่านะครับ ก่อนอื่นเมื่อเพื่อนๆพี่ๆเปิดมานะครับ ไฟสีฟ้าจะติดนะครับ ให้เราทำการ config Wi-Fi เมื่อกล่องเชื่อมกับ Wi-Fi ที่บ้านออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะดับนะครับ ตัวนี้เราก็จะเริ่ม config Wi-Fi กันให้ดูนะครับ ไปที่ Setting นะครับ ไปที่ Wi-Fi เลือก S S I D IoT Soil Sensor นี้นะครับ ก็จะดูไปเลยนะครับ นะครับ กดเมนู config Wi-Fi เขาก็จะสแกน Wi-Fi ที่บ้านเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ เลือก S S I D ที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไป รอสักแป๊บนะครับ เมื่อกล่องเชื่อม Wi-Fi ที่บ้านเพื่อนๆ พี่ๆ ได้แล้วนะครับ ไฟสีฟ้าที่กล่องจะดับนะครับ นั่นนะครับ ไฟสีฟ้าดับไปแล้วนะครับ ก็ออนไลน์นะครับ จากนั้นเปิด Mobile Application ขึ้นมานะครับ IoT S P C นะครับ กดสร้าง site นะครับ site ก็คือเป็นชื่อของอที่บ้านลูกค้าหรือเป็นโซนนะครับ จากนั้นสแกน คิว อาร์ Code Add Device นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดง สาม ค่านะครับ ค่า Lux นะครับ ก็ผ่าน Lux Sensor ค่า Temp ก็คือวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ค่าของความชื้น ตัวนี้ไม่ยังเป็นศูนย์เพราะว่าเราไม่ได้ปักในดินทีนะครับ ความชื้นก็จะเป็นศูนย์นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ